แต่ว่าดอกนี้คืออลังการงานสร้างมากนะจ๊ะ อลังการแฮงพี่น้อง งามแหน่พุ้นนะ โอ้ย เธอสวยเหลือเกิน สวยขยี้ใจมากเลยจ้า ทุกคนค่ะ ว่าสิพาหมู่เจ้าเมือนั่น ส่งท้ายด้วยดอกนี้แบบสุดยอดเลยจ้ะ โอ้ย ฟิน ส่งท้ายเนาะจ้ะเนาะ ตะปุตะปิอยู่นี่จ้ะทุกคนค่ะ ตั้งโกดโจดอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า สองดอกนะคะ บ่แม่นดอกเดียวเด้อ นี่ดอกงามๆ หัวหักเบิด สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า MADAM HED MUSHROOM สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องจ้า วันนี้มาดามพาเข้าป่าอีกเหมือนเดิม ป่านี่แบบแห้งมากพ่อแม่พี่น้อง แห้ง แห้งถึงแห้งมากจริงๆ ป่าก็คือจั่งป่ามันแถบเดียวกัน แค่คนละป่า มันคือแห้งแบบนี้คือพี่น้องจ้า ป่าอื่นก็ไม่แห้งขนาดนี้นะคะ นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง บ่แม่นดอกแรกแหกหมานเด้อ เก็บมาหลายดอกแล้ว แต่ว่านี่ เก็บเป็นขวัญกะตาพ่อแม่พี่น้องจ้า มายามยังสองจิตสองใจอยู่ว่ามันสิพ้อเห็ดบ่น้อนี่เนาะ สิได้พาพ่อแม่พี่น้องเก็บเห็ดบ่น้อ เพิ่นว่า ได้เก็บอยู่จ้ะพี่น้อง นี่มาพ้ออีกแล้วเนาะ ก็เล็มๆ ไปเนาะจ้ะเนาะ มันแห้ง ป่านั่นกะไม่แห้งเท่าไหร่ แต่คนก็เข้าเยอะ ป่าที่แพทเคยพาไปประจำเนาะ เดี๋ยวค่อยไป มื้อนี้ส่งฟ้าว เดี๋ยวค่อยไปเล็มอีกเทื่อนึง ให้ดูสภาพป่านะคะ นี่ป่าแห้งแบบนี้เลยจ้ะพี่น้องจ้า เบิ่งติล่ะ บ่เขียวบ่หยังเลยแหม ว่าบ่พ้อก็พ้ออยู่จ้ะ แล้วก็พ้อเห็ดเฒ่าสองสามดอก แต่ก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง แต่ว่าอู้มันแห้งผิดปกติมากเลยพี่น้อง ปีนี้เห็ดเผิ้งหวานสิดกบ่ผู้นี่ สงสัยจะไม่เป็นไปตามที่หวังและตั้งใจเลยเด้อพี่น้อง เห็ดเผิ้งหวานเนี่ยเนาะ ปีเนี้ยจะเป็นปีที่เห็ดเผิ้งหวานแบบหายากที่สุดในโลกแล้วมั้ง หายากที่สุด แล้งคักแล้งแน่แหม ฝนก็ตกคักอยู่เลย แต่มันคือแห้งคักแท้ มาลุ้นกันต่อนะคะทุกคน ว่าเราจะเจอเห็ดไหมนะคะ โอ้ เจอแล้ว แต่ไม่ใช่เห็ดเผิ้งหวานเด้อ เห็ดเกาลัด เกาลัดก็เอาจ้ะ เกาลัดก็เอานะคะ สวยๆ นี่ เห็ดเกาลัดก็เอาจ้า โอ้ย คือเป็นตะเนาแท้เนาะ ป่าแบบแห้ง แห้งคักแห้งแน่เนาะจ้ะเนาะ แห้งแห้ง นี่จ้ะ แห้งปานนี้เรายังมุดขี้ดินแกนขึ้นมาให้มาดามเก็บกันเลิศอยู่เนาะ กันเลิศกันหยังอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะ นี่สวยๆ เลยค่ะ เห็ดอยากออกพอแห้งอะล่ะ แต่ว่าดินยังบ่ซุ่มพอเนาะ เห็ดมันเลยออกบ่ค่อยหลายจ้ะ หวังว่าคือสิตกมาอีกอยู่เด้อฝน ตกลงมาคักๆ เลย มาดามเราสิได้เก็บเห็ด ปีนี้ยังไม่ได้ให้เห็ดแม่ปีเลยนะเนี่ย ต้องเก็บหาเห็ดให้เพิ่นแล้ว เจอเห็ดเกาลัดก็ยังดีจ้ะทุกคนค่ะ เนาะ เห็ดเกาลัดจ้ะ ถ้าก็กินอยู่ แบ่งกันเนาะจ้ะ ถ้า ดอกใหญ่ๆ เลยค่ะ เนาะ เดี๋ยวค่อยไปเลือกอีกเทื่อนึง ส่งฟาวๆ โอ้ย นี่ทางนี้ทั้งเครื่องหัวได้อยู่ ปกติป่านี่เห็ดเต็มเด้อพี่น้อง นี่ย่างเข้ามานี่เห็นเห็ดเฒ่าดอกหนึ่ง แล้วก็เนี่ยเห็นอีกดอกหนึ่ง ป๊าด คือคักแท้ สิได้กลับไปป่าเก่านั่นอีกละมั้งนี่ ป่าเก่ากับคนบ่แม่นเข้าแบบเตียนเบิดแล้วบ่พี่น้อง ไปลุ้นกัน ดอกที่สองของป่านี่พี่น้องจ๋า เจอแล้วจ้ะ ผึ้งโพมั่งนี่เห็ดนี่ เห็ดผึ้งโพ ปิดไว้ เฮ้ย เอาบ่ค่อยได้ปานใดเด้อ ตัดออกหลายเพราะว่าหยัง มันเน่า เน่าจ้ะ ตากะลายเด้อพี่น้องเด้อ บ่ค่อยเห็นเห็ด อ้าย สิเหลือฮอดมาดามส่ำใดเนาะ ดอกนี่ใส่บ่ได้ดอกพี่น้อง โลมแล้ว โลมแล้วจ้ะ โลมแล้ว สวยอยู่ เห็ดเกาลัด เห็ดเกาลัดดอกสวย โอ้ นั่น พี่น้องจ๋า มาดาม นั่น เห็ดหัวหักทั้งสองดอกเลย เนาะ แล้วนี่คักเติบอยู่จ้ะ พี่น้องเอ้ย มาดาม นั่น ขาหักอีกแล้ว โอ้ คือเป็นแนวนี้ หึ มันคือกรอบแท้เห็ดนั่นน่ะ เห็ดดอกงามๆ หัวหักเบิด เอ้ย มาดาม นี่ สวยจังเลย พาพี่น้องเล็มเก็บเห็ดเกาลัดก็ได้จ้ะ มันพอได้เล็ม แต่ว่าเดี๋ยวจะพากลับไปป่าเดิมที่เคยเก็บนะคะ ป่านั่น ป่าหมานของมาดาม ไปยามใดก็ได้ยามนั่นดอก นี่จังใดจังมาแอบอยู่นี่ <laughs> ผึ้งหวานพี่น้อง ขออนุญาตตัดขาหน่อยเด้อ มาดามเห็ด หัวเห็ดเกาลัดหักเบิด โอ้ย พี่น้องเอ้ย เป็นหยังคือเป็นคนแนวนี้ หักเบิด เห็ดงามๆ ยังออกบ่ทันคักเห็ดกัน มันขาดน้ำ ป่ายังซุ่มบ่พอ แต่ว่าปกติมันออกแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เนาะ ปกติมันออกแล้วนะ ประมาณเนี่ย อ้าว ลักเปิดกล้องแต่ยามใด เขาบ่ได้ปิดกล้องบ่พี่น้องเอ้ย ดอกนี้ได้บ่ เน่าแล้ว โอ้ย ไม่ได้นะจ๊ะ ดอกนี้ก็โลมเด้อจ้ะเด้อ มาจ้า มาป่าเดิม ป่านี่ยังว่าซุ่มๆ อยู่พี่น้อง ป่านี่นี่ซุ่มๆ อยู่ มันบ่อันนี้คือกันกับป่านั่นเด้พี่น้อง ป่านี่ยังมีความซุ่มความชุ่มชื้นนะ ป่านี้ยังชุ่มชื้นอยู่นะคะทุกคน นี่ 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 เห็ดมาดาม โอ้ย จะไข่มาแต่ที่แรกเลยก็ไข่เนาะจ้ะเนาะ เอ้า นี่อีหยังนี่ โอ้ เน่าสละเอา เน่า เน่า นี่ ก็ย่านมาแล้วมันแบบว่าบ่ได้เก็บเห็ดให้พ่อแม่พี่น้องอะ มันก็ได้เล็มคือเก่าล่ะ ป่าหมานเฮาเนาะจ้ะเนาะ ป่าหมาน ป่าค้ำ ป่าคูนของเฮา มาทีไรไม่ผิดหวังนะจ๊ะ แนมเห็นอยู่น่ะ มันแม่นเห็ดเผิ้งหวานนี่ เห็ดอะไร ว้าย เห็ดเผิ้งหวานพี่น้อง ทั้งเห็ดเผิ้งหวาน ทั้งเห็ดเกาลัด นั่นน่ะ เห็ดเผิ้งเกาลัดอยู่พุ้นนี่ เห็ดเผิ้งหวานอยู่นี่จ้ะ นั่น เห็นบ่ อุ้ย เนาะพี่น้องจ๋า อุ้ย ทำไมถึงไม่คิดที่จะมาตั้งแต่แรกล่ะมาดามเอ้ย อ้าว โอ้ย เน่าสุดตัวนี้ บ่เป็นหยัง เน่าก็เอาได้ เอาแค่หัว หาเก็บเห็ดไปไว้ให้แม่ฮักได้บัด ไว้ให้แม่ปี ทุกปีต้องให้แกก่อน ต้องให้ลาวได้กินนำ เคยให้ เคยเอิ้นลาวมาเอา ปีนี้ลาวว่า โอ้ สิได้กินนำบ่น้อ ลาวสิว่าล่ะ โอ้ นี่มันเห็ดเผิ้งหวานทั้งสองดอกนี่พี่น้อง แพทนึกว่าเห็ดเกาลัดนี่ เห็ดเผิ้งหวานคือกันจ้ะ นี่ ได้กินอยู่ดอกแม่จ๋า ช้าอยู่ <laughs> มาช้าแต่ก็ดีกว่าไม่มาเนาะ ขออนุญาตด้วยจ้ะ ถ้าเห็ดเกาลัดนี่ขออนุญาตตัดเอาจั่งซี้พี่น้อง เพราะว่าจั่งใดมาดามก็ต้องมาตัดขาอยู่ดีเนาะ นี่ เกาลัดจ้ะทุกคนค่ะ นี่ เห็ดเกาลัดกับเห็ดหลังแตก ดอกกำลังตะมุตะมิเลย น่ารักเชียวจ้ะ นี่ แต่ว่าที่อยากเก็บขึ้นมานั่น อยากให้หมู่เจ้าได้เห็นนำซะเด้ เรื่องของเรื่องนะ เนี่ย <laughs> มันก็ได้เห็นนำกันจั่งซี้แหม เนี่ย แล้วก็มาตัดคือเก่า ปิดหลุมไว้ ป่าค้ำป่าคูนป่าหมานของเฮานี่ ได้หน่อยได้หลายก็ได้ พี่น้องจ๋า ป่านี่ เนาะ ป่าของมาดามนี่ บ่แม่นป่ามาดามดอก ป่าทุกคน แต่ว่าป่าหมานมาดาม ให้เอิ้นป่าหมานซะ ปิดไว้ นี่จ้ะ น้องเกาลัดอีกแล้วจ้ะ นี่เฒ่าถิ่ม ดอกนี้ได้บ่นี่ ดอกนี้ต้องได้สิ นี่ ได้อยู่จ้ะ เกาลัดจ้า อ้าว มาเจอน้องผึ้งหวานอีกสองดอก นี่ สามดอกพุ้นตัวนี้พี่น้อง สามดอกเลยจ้ะ นี่ มีใครเห็นกับมาดามมั่ง นี่ <laughs> ทุกคน นี่ดอกหนึ่งเด้อ นี่ดอกหนึ่ง ขยับไป สามดอกเลยจ้ะ ตรงนี้ถ้าโตก็จะสวยมากเนาะ มันพันได้ใหญ่ละ เสร็จมาดามก่อน มาดามจ่งไว้ดอกน้อยๆ หลายๆ จะมาสิได้เก็บบ่ดอก บ่แม่นคนอื่นมาเก็บไปแล้ว บอกว่ามาดามเลิกงานแล้วจั่งมาแหมพี่น้อง ก็มาลุ้นกันนะคะทุกคนค่ะ เจ้าเบิ่งนี่ นี่ฮอยเขาเจ้าตัดไป โอ้ย ฮอยมื้อนี้คักๆ แล้วพี่น้องเอ้ย บ่ทันแล้ว มาดามบ่ทัน บ่ได้พ้อดอกตัวหมดเต็มเมตาสิพ้อแต่ยังสี่ละนี่ ก็จะได้เจอแต่แบบนี้แหละ เพราะว่าเห็นฮอยตัดแล้ว เห็นรอยตัดแล้ว บ่ได้พ้อดอก ดอกใหญ่ๆ นะ ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นแหละเนาะพี่น้องจ๋า เห็ดเกาลัดจ้า ดอกสวย สวยได้ส่ำนี้ล่ะ เจอทากไปเนาะ อุ้ย นั่นพุ้นน่ะ ทากตัวบักใหญ่นี่ โอ้ย ให้เรากินสักขนาดพุ้นน่ะ เอ้ย ให้น้องกินเถอะนะ ไอ้ จะว่าไปมาดูถูกไม่ได้นะทุกคน นี่ คนจะหมานทำอะไรก็หมาน แม่นบ่พี่น้องจ๋า เฮาสิหมานนั่นน่ะ มันเหลือตาเขาพี่น้องเอ้ย มาเก็บกันเลยจ้ะทุกคนจ๋า อื้อหือ นี่ ไอ้ยา หมานมากเลย ม่วนอยู่ในป่า มาดามก็มีพ่อแม่พี่น้องเป็นหมู่เนาะจ้ะเนาะ นี่มีแฟนคลับเป็นเพื่อนนะคะ ทุกคน ทุกคนเก็บเห็ดกับมาดามทุกวันเลย ดอกนี้ใช้ได้ไหมเนี่ย เน่าแล้ว ไม่เอา ดอกเนี่ย เนี่ย แม่นด้วยนี่ เน่า มันลีบจ้ะ ลีบเหมือนกัน ดูดอกนี้สิ ป่านี่ยังซุ่ม ดินซุ่มแหม ป่านั่นบ่ซุ่มเลย เนี่ย เห็นบ่ มันก็หมานหมาน เนี่ย มันก็เกิดขึ้นมาเรื่อย มันก็ เพิ่นอาจสิบ่เห็นเนาะ โอเคจ้ะ มีข้างหลังอีกดอกหนึ่งนะคะ ปิดหลุมไว้ด้วยนะคะ เชื้อเห็ดจะได้ยังอยู่จ้ะ พอฝนตกลงมาเพิ่นก็สิได้เกิดขึ้นใหม่ เชื้อเห็ดเพิ่นยังแบบขาวจากผากอยู่จ้ะ นี่จ้ะ เห็ดเกาลัด โอ้ เน่าแล้ว ไม่เอานะคะ เฮาต้องแนมดีๆ อีหลีเด้อพี่น้อง ว่าซั่นน่ะบ่ได้เนาะ มันแบบว่ามันเห็ดบางเทื่อเพิ่นแบบว่าเพิ่นบ่ทันได้พ่นน่ะแหมพี่น้อง มันต้องมองแบบพอหญ้าโผล่ขึ้นมานิดๆ เนี่ย เราต้องมองเห็นหัวเห็ด แล้วก็ต้องคนเบิ่งเป็นนำเด้อจ้ะ ค่อยสิฮู้ว่าเป็นหัวเห็ดเนาะ คนเก็บเห็ดประจำน่ะจะรู้ นี่เห็นไหมคะทุกคน นี่ นี่ ดู ดู นี่คือเห็ดเผิ้งหวานนะจ๊ะ เห็นบ่พี่น้อง ต่อให้มีคนเข้าป่าแล้ว หรือยังไงก็ยังได้เหมือนเดิม เฮา มันแล้วแต่ตาคนเนาะพี่น้อง เก็บไปก่อนแล้วค่อยไปตัดขาได้ไหมฮะ เนาะ ขออนุญาตเก็บไปก่อนแล้วกัน ดอกตุ๊ปุ๊มากเลยจ้ะ เห็นบ่จ๊ะ น้อยๆ ก็สิงัดเอาได้บัด <laughs> เห็ดกำลังจะขึ้นแบบ เนี่ย ต้องมองดีๆ นะคะ อีกดอกหนึ่งค่ะ โอ้ย ขออนุญาตเก็บเด้อ <laughs> น้อยๆ หนึ่งดอกพี่น้อง มื้อนี้ขออนุญาตเอา ลางมื้อก็จ่ง ลางมื้อก็เก็บ เห็ดเกาลัดจ้ะ นี่จ้าทุกคน เกาลัดจ้ะ โอ้ นี่ ดอกใหญ่เด้อพี่น้อง เปิดมานี่ดอกใหญ่เติบจ้ะ มองเห็นเหมือนเล็กแต่ไม่เล็กนะจ๊ะ แต่ว่าดอกนี่อาจจะเล็ก เอาจ่งไว้ซะ นี่ก็ยังเล็กแล้วเนาะ เป็นบางดอกเนาะ ไอ้ยะ ทุกคนดูสิ อ๋อ ได้ปะน้อยเนาะ เดี๋ยวค่อยไปเลือกเอา แย่งกระถากิน เดี๋ยวค่อยไปเลือกนะ เอาไปก่อน นี่จ้า น้องสวยมากเลยค่ะ น้องสวยมากเลยจ้า ทุกคนค่ะ โอ้ย งามบ่หมู่เจ้าวะ สวยงามตามท้องเรื่องนะจ๊ะเนาะ เปิดออกมานี่ขาแบบ เพิ่นอยู่ใต้มอดไงพี่น้อง ขาขาวจั๊วะเลยจ้ะ ถ้ากำลังแบบ กำลังเดินทางมาเลยจ้ะ ขอไปกินก่อนนะน้องจ๋า ค่ำมาแลงมาก็เริ่มตาลายเด้อจ้ะพี่น้อง <laughs> มาดามตาลายเด้อนี่ เพิ่นว่าเพิ่นย่างกายเห็ดหลายดอกอยู่ดอก นี่จ้า เห็ดเผิ้งก็ อ๋อ แนมเห็นเห็ดเผิ้งเกาลัดดอกนี้ แต่ว่าโชคดี หันมา <laughs> เห็ดเกาลัดใช้ไม่ได้ แต่เห็ดเผิ้งหวานใช้ได้นะจ๊ะทุกคน นี่ ใช้ได้จ้ะ โชคดีเนาะ ดีกว่าเสียเที่ยวย่างมาเอาเห็ดเกาลัดเน่าซ้ำ นี่อีกจ้าทุกคนจ้า หมานอยู่เด้อเนาะ นี่ หมานหมานอยู่จ้ะ อีกดอกหนึ่งนะคะ สวย ดอกนี้ก็มองเห็นแต่ไกลเลย สวยๆ เลยจ้ะ นี่ ตะมุตะมิมากจ้ะแม่จ๋า นี่ จ้า เห็นไหมคะ สวยๆ โอ้ย หมานหมานต่อเนื่องเลยจ้ะทุกคน เห็นไหมคะ หมานต่อเนื่องเลยจ้า สวย นี่อีกจ้ะทุกคนค่ะ กล้องกะทรงสิงอแงเติบ นี่ ปาด เบิ่งติล่ะพี่น้อง งามบ่ สวยงามตามท้องเรื่อง โอ้ นี่แหมพี่น้อง โอ้ เลิศแท้เจ้านะ หึ เจ้าคือเลิศแท้เนาะ นี่อีกจ้าทุกคน สองดอกนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้เจอสองดอกจ้า แต่ว่าเราบ่ได้อยู่ใกล้กันนะแม่ ดอกนี้เน่า ตะปุตะปิอยู่นี่จ้ะทุกคนค่ะ ตะปุตะปิตะมุตะมิเลยจ้า นี่ นี่จ้ะพี่น้อง สวยอยู่นะดอกนี้ โอ้โห ทากสองตัวสามตัวเลย ทากเอ้ย ออกไปซะ ให้ข่อยเมือไปกินซะ ดอกนี้สวยมากจ้ะทุกคนค่ะ อย่าหักเด้อ มาดามสิเฮ็ดหัวหักซะละ นี่ แบบสวยเลยจ้ะ แน่นมาก สวยอยู่นะคะ ตั้งโกดโจดอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า กำลังขึ้นแบบตะมุตะมิเลยเนี่ย เห็นไหม ไปกลับบ้านกับมาดามเถอะนะเธอ โอ้ น่ะเห็นบ่ อันนี้ไปเลย เอาไม่ได้จ้ะ มันจะไปทางเขาแล้ว มันจะเละแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่า ฝน มันขาดฝน เห็ดขาดฝน นี่เห็นบ่ นี่ หมู่เจ้าว่ามันสิใหญ่อยู่บ่ จ้างก็บ่ใหญ่นี่ นี่ เละไปซื่อๆ เลยจ้ะ แต่ว่าดอกนี้คืออลังการงานสร้างมากนะจ๊ะ อลังการแฮงพี่น้อง งามแหมพุ้นนะ โอ้ย เธอสวยเหลือเกิน สวยขยี้ใจจ้ะ <laughs> ปิดไปแล้วจ้ะเด้อ นี่ ไปกลับบ้านกับมาดามนะจ๊ะ ท้องน่ารักจริงๆ เลย ให้เพิ่นได้เห็ดงามนะ ไอ้ยะ เป็นหยังคือมาหลีอยู่อุ้มไม้ล่ะบัดนี้ เอ้ย มาหลีอยู่อุ้มไม้ ย่านคนเห็น แต่ปานนั้นคนก็เห็นคือเก่า เกาลัดจ้ะ ดอกงามๆ จ้ะทุกคน หมานหมาน โอ้ย เห็นอีกแล้วดอกหนึ่งจ้ะ มาดามหมานสุดยอด นึกว่าเห็นดอกเดียว เห็นตั้งสองดอก หนึ่งดอกสองดอกจ้ะ สุดยอดเลยจ้ะ นี่ สุดยอดเลยเนาะ นี่ นี่อีกจ้ะทุกคนค่ะ ต่อเนื่องนะคะ นี่ เก็บอยู่เรื่อยๆ จ้ะ หน่อยๆ มาดามยังแนมเห็นอยู่ เห็นปะ อ้าว นี่อีก นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้มันเห็ดเกาลัด แต่อันนี้นี่คือฮอยมาดามละตัดนี่ โอ้ย เหลือไว้ มันเหี่ยว สองดอกนะคะ บ่แม่นดอกเดียวเด้อ ขายาวคักเด้อพี่น้องนี่ สุดยอด นี่อีกจ้ะทุกคน สองดอกน้อยๆ นี่จะเอาไปนำ <laughs> นี่ โอ้ย บ่แม่นแค่สองดอกเด้อ พี้อีกดอกหนึ่งจ้ะ นี่ ดอกนี้นี่ใหญ่อยู่นะ เนี่ย เก็บแบบจุใจเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยไปตัดขาในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ คลิปเก็บแบบจังๆ ก่อน นี่ โอ้ย ดอกน้อยๆ นี่ จ่งไว้ก่อน เห็ดเด้อนี่ อ้าว ไม่ใช่ โอ้ย นี่ ดอกนี่ค่อยแม่น นี่ <laughs> เรดาร์ผิดเด้อพี่น้องเด้อ มาดามเรดาร์ เรดาร์ผิด <laughs> เน่า เน่า โอ้โห นี่สองดอกเลยนะคะ นี่เห็นบ่ ทุกคนขา นี่ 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 สวย สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ นี่ นี่ กำลังว่าสิย่างเมือ ก็เลยว่า โอ้ย มันไหนๆ ก็ได้ย่างแล้ว ย่างให้มันเบิดซะ ถ้าบ่ย่างมานี่ โอ้โห แย่เลยนะคะทุกคน นี่ หาให้มันเบิด เดี๋ยวค่อยไปติดตามรับชมคลิปต่อไปในการตัดขาเด้อ ลาวซ่อนแอบอยู่นี่ เห็นบ่ โอ้ย พุ้นนะ <laughs> หลวงจีนเอ้ย เห็ดยังไม่สวยเท่าที่ควรนะ แต่ก็พอได้เก็บฟินๆ เนาะ นี่จ้ะ ดอกหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง โอเคจ้า พ่อแม่พี่น้องจ้ะ สำหรับคลิปนี้มาดามก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะ เดี๋ยวไปติดตามรับชมคลิปวิดีโอต่อไป ตัดขานะคะทุกคนค่ะ เมือก่อนพ่อแม่พี่น้อง เมื่อยแล้ว เมื่อยแล้ว นี่ล่ะ ป่าก็สิประมาณนี้ล่ะ มาดามพาพ่อแม่พี่น้องเก็บ ที่แรกก็ได้เก็บไปตัดไป เอาไปเอามามันก็เริ่มมืดแล้ว มันยังแจ้งอยู่เด้อ แต่ว่าตอนนี้มืดแล้วเด้อจ้ะ ยังมีแดด แต่ว่าความจริงแล้วมันมืดแล้วจ้ะ มาดามก็สิ โอ้ย มาดามก็สิ โอ้ย เห็นฮ้องอุ้ยอุ้ยเนี่ยเด้อ นี่เห็นบ่ กำลังว่าสิพาหมู่เจ้าเมือนั่น ส่งท้ายด้วยดอกนี้แบบสุดยอดเลยจ้ะ โอ้ย ฟิน ส่งท้ายเนาะจ้ะเนาะ ไป หมานหมาน หมานยันดอกสุดท้ายจ้ะ นี่ไป เจอกันคลิปหน้าจ้ะ รักนะจุ๊บๆ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบายค่ะ